จากตลอดระยะเวลา 5 เดือนครึ่งของฤดูฝนปี 2566 ที่ต้องสิ้นสุดลง คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ดูว่าชีพจรฤดูฝน 66 เป็นอย่างไร และจะส่งผ่านไปสู่อนาคตให้เราดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรด้วย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ มาถึงวันนี้ก็ต้องโบกมือลาฤดูฝนปีนี้กันได้แล้ว ดังนั้นมาดูว่าฤดูฝนปี 2566 ทำผลงานไว้อย่างไร ฤดูฝน 66 เริ่มช้ากว่าปกติ 1 สัปดาห์ แต่การสิ้นสุดฤดูกาลยาวเกินกว่าปกติมากกว่าครึ่งเดือน เพราะว่าภาพรวมตลอด 5 เดือนครึ่งที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก คือมีถึง 3 ภาคที่ฝนรวมยังติดลบหรือต่ำกว่าค่าปกติ ขณะที่อีสานฝนปีนี้โดดเด่นที่สุด แต่ภาคเหนือแม้สุดท้ายฝนตลอดฤดูจะดูดี แต่ก็มากกว่าค่าปกติแค่เปอร์เซ็นต์เดียว สาเหตุเกิดจากช่วง 3 เดือนแรกร่องมรสุมหรือร่องฝนและลมมรสุมทำงานได้ไม่ดี ขณะที่ระบบลมก็เจอตัวถ่วงจากเอลนิโยทำให้ไม่มีพายุมาก่อตัวใกล้ไทย หรือมาทางไทยเพื่อเพิ่มน้ำฝนได้โดยตรง แต่พอ 2 เดือนหลังมานี้ ลมมรสุมและร่องมรสุมกลับมาทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งที่อยู่ใกล้ๆและที่เข้ามาในไทยก็มาช่วยเพิ่มฝนให้ด้วย สถานการณ์จึงพลิก จนบางที่ถึงกับเกิดน้ำท่วมน้ำหลาก และภาพรวมฝนทั่วไทยก็ติดลบแค่เพียงนิดเดียว ผลพวงยังมีไปถึงน้ำตามเขื่อนต่างๆ ที่ตัวเลขก็กลับมามีเกินครึ่งอ่างด้วยทำให้ฤดูแล้งต่อไปที่นับอย่างเป็นทางการเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และไปสิ้นสุด 30 เมษายนปีหน้าอาจไม่น่าเป็นห่วงมากนักก็ได้ นี่คือสถานการณ์ของฤดูฝนปี 2566 ที่ผมส่งให้คุณวางแผนดำเนินชีวิตต่อกันนะครับ จากสถานีรักโลก 300 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว